วันนี้ใครรักการออกกำลังกายบ้างนะ มาฟังอันนี้ ใครที่เป็นแฟนเพจของ Fitintrend อยู่แล้วนะคะ หรือว่า ใครที่ดู TikTok นะคะของ Fitintrend นะ ก็จะรู้เลยนะว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นอะไรที่ครูปุ๊กชอบมากนะคะ แล้ว สำหรับการออกกำลังกายเนี่ยเนาะซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันมีเป้าหมายต่างกัน บางคนออกกำลังกายเพื่อ ความแข็งแรงของร่างกาย ออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี ออกกำลังกายให้สร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเอง หรือเพื่อไปเล่นกีฬาอะไรบางประเภทนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูปุ๊กเนี่ยเป้าหมายก็คือการออกกำลังกายให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ร่างกายแข็งแรง เนื่องจากว่า ผู้หญิงเนาะในวัยประมาณครูปุ๊กเนี่ยอายุประมาณ 40 อัพแล้วนะคะ ซึ่งในวัยนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มันจะต้อง เกิด โรคต่างๆอยู่แล้วแหละเนาะไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ อย่างสมมุติว่าวันนี้เนี่ย ในคอร์ส Fitintrend ของครูปุ๊กเนี่ยนะครูปุ๊กจะแนะนำให้คนที่ นะคะรักสุขภาพเนาะแล้วไม่ต้องกินอาหารเสริม ไม่แนะนำให้กินอาหารเสริม เพราะว่าการกินอาหารเสริมเนี่ยนะคะ มันจะมีผลต่อร่างกายหรือว่าก้อนเนื้อของเราที่เกิดไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือมดลูกหรืออะไรต่างๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูปุ๊กจะบอกแบบนี้นะว่าวันนี้เนี่ยครูปุ๊กมีก้อนเนื้อเนาะที่หน้าอกถูกปะ แล้ววิธีก็คือเราจะต้องฟรีซมันไม่ให้มันโตหรือให้มันหายไปเลยก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัด แล้วเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยนะคะ วิธีก็คือการออกกำลังกายเนาะการออกกำลังกาย การกินอาหารบางประเภทนะคะ ที่ ควบคุมสิ่งเหล่านั้น ซึ่งปุ๊กทำมาเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 1 ปีเข้าปีที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งการทำ1ปีผ่านไปเข้าปีที่2เนี่ยจากผลที่ไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปตรวจต่างๆมาเนี่ยนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าก้อนเนื้อต่างๆนั้นมันเล็กลง แล้วมันก็ไม่มีเพิ่มขึ้น ทำยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายของเรา การควบคุมอาหารของเรานะคะแล้วก็ การเล่นกีฬาเนาะครูปุ๊กจะแบ่งเป็น2แบบ ในชีวิตเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่าง คือการออกกำลังกายทั่วไปก็คือไม่ว่าจะการเข้าฟิตเนสการวิ่ง การเล่น weight training นะคะซึ่ง weight training ครูปุ๊กมีเทรนเนอร์อยู่แล้วมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอยู่แล้วนะอันที่2ก็คือการออกกำลังกาย ก็คือตอนนี้จะไปเริ่มการออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟนะคะ ซึ่งแต่ละคนควรจะมีการเล่นกีฬาหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็มีการออกกำลังกายหนึ่งอย่าง การออกกำลังกายอาจจะใช้เวลากับตัวเองได้ การฝึกฝนกับตัวเองได้เนาะการทำ cardio ด้วยตัวเองได้ แต่ว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันได้ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของ ใช้ความคิดอะไรบางอย่างได้อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีควบคู่กันไป แต่สำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่มีเวลาจริงๆ คุณเริ่มออกกำลังกายและควบคุมอาหารก่อน ทีนี้สำหรับ Fitintrend นะคะครูปุ๊กจะมีคอร์สออนไลน์นะ คอร์สออนไลน์ในการ จัดการการกินอาหารให้คุณ นะให้คุณกินอาหารยังไงให้สุขภาพดี อะไรที่ควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้แล้ววิธีที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้กินสิ่งเหล่านั้นน่ะมันมีอะไรทดแทนได้บ้างโดยที่คุณไม่ต้องไปกินอาหารเสริมเนาะแล้วคุณก็หลีกเลี่ยงโรคภัยต่างๆได้ด้วยแล้วคุณก็มีร่างกายที่แข็งแรงด้วยคือคุณต้องทำยังไงนะมันหมดจะอยู่ในคอร์สออนไลน์เลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น ถ้าใครที่ลงคอร์สออนไลน์ครูปุ๊กเนี่ยหนึ่งก็คือ การกินอาหารกินไปด้วยกัน กินไปแบบแพ็กเกจด้วยกันว่ากินยังไงแล้วสุขภาพดีกับอันที่สองก็คือ คุณออกกำลังกายแบบไหน คุณจัดเวลาการออกกำลังกายยังไงให้คุณมีกล้ามเนื้อที่คุณชอบให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าคุณต้องการกล้ามเนื้อแบบนี้ นะแล้วก็3เล่นกีฬาประเภทไหน ที่มันส่งเสริมกล้ามเนื้อให้คุณส่งเสริมสมองส่งเสริมความมี energy ให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้น ทั้งหมดจะอยู่ในแพ็กเกจนี้เลยนะคะเป็นคอร์สออนไลน์ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะเข้าไปทักได้ที่ไลน์แอดระเบียงขาวนะคะหรือว่านะคุณเข้าไปที่เพจ Fitintrend ก็ได้เข้าไป inbox และสอบถามเกี่ยวกับคอร์สนี้นะเพราะว่าครูปุ๊กก็จะพยายามอธิบายในเรื่องของ คือเป็นประสบการณ์ของตัวเองทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินการออกกำลังกายการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยทำยังไงเพราะว่ามันจะไม่ได้แค่เป็นการออกกำลังกายอะนะคะมันคือการกินอาหารเข้าไปด้วยเราไม่ได้จะมานั่งคำนวณแคลอรี่กันว่าวันนี้ห้ามกินอันนี้นะเพราะแคลอรี่จะเกินน้ำหนักคุณจะเกินมันจะไม่ใช่แบบนั้นมันจะง่ายกว่านั้นมันจะง่ายกว่าที่คุณจะต้องไปนั่งกังวลเรื่องแคลอรี่แต่ว่าให้คุณดูประเภทของอาหารไปเลย ว่าคุณควรกินอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้เนาะ Fitintrend ฝากไว้ประมาณนี้ใครสนใจทักไปได้ที่เพจหรือว่า LINE แอดระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ